สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันที่น้องชายจะมาจากเมืองไทยค่ะ เขาจะมาถึงนี่ประมาณเวลาหกโมงเย็น พรุ่งนี้เป็นวันคริสต์มาสเราเดินไปหาซื้อของให้น้องก่อนดีกว่าค่ะ ก่อนที่จะไปรับเขา ต้องมีของขวัญให้เขาด้วยวันคริสต์มาส ไปหาเลือกซื้อของขวัญกันดีกว่า พรุ่งนี้เป็นวันคริสต์มาสค่ะ ในเมืองคนก็เลยเยอะหน่อย เขาคงออกมาซื้อของกินของใช้กันค่ะ แล้วก็ของขวัญ อันนี้อะไรนี่น่ารักดี ตุ๊กตาเริงระบำเหรอ คิดไม่ออกเหมือนกันค่ะว่าจะซื้ออะไรดีเอามา ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปรับน้องที่สนามบินกัน แต่ว่ากลับมาบ้านก่อนค่ะ ตอนไปซื้อของไม่ได้ถ่ายค่ะ เพราะว่าคนมันเยอะ ก็เลยไม่ค่อยได้มีสมาธิถ่ายสักเท่าไหร่ เดี๋ยวกลับบ้านมาเอารถไปรับน้องค่ะ จากที่นี่ไปถึงสนามบินก็ขับรถประมาณครึ่งชั่วโมง พอดีน้องลงเครื่องพอดีค่ะ หกโมง โอ้ย เข้าบ้านก่อนครับ เย็นมือหนาว ฝนก็ตกด้วย ใกล้ถึงสนามบินแล้วค่ะ ขับรถช้าหน่อยเพราะว่าถนนมันลื่นฝนมันตก มันก็มีหิมะด้วย เป็นหิมะฝน โอ้ยถนนลื่นค่ะทุกคน ขับลำบากมากเลย ทางเข้าสนามบินแล้ว ค่อยชั่วหน่อยเมื่อกี้นั่งเกร็งไปหมด ที่จอดรถก็เต็มด้วยค่ะ ไม่รู้จะไปจอดรถที่ไหน คนเยอะมาก หิมะก็ตกค่ะลำบาก โลน่ามาด้วย โลน่ามารับปั๊มด้วย ต้องอุ้มเขาค่ะ ไป เร็วๆ คุณนายมีคนอุ้มเลยนะ คุณนายนะ ฉันต้องเดินตากหิมะเนี่ย
Älkää jättäkö matkatavaroitanne ilman valvontaa.
ไม่ต้องรีบค่ะ ทันเวลา เมื่อกี้ดูตามแผนแล้วเครื่องยังไม่ได้ landing ค่ะเหลือประมาณห้านาที แล้วก็กว่าจะผ่าน custom อีก ประมาณยี่สิบนาทีแหละถ้าคนไม่เยอะ ก็ต้องได้มายืนรออยู่ดี มีบริการถ่ายรูปกับซันตาคลอสด้วยค่ะ <laughs> ดังนั้นซันตาคลอสแล้วก็มีเด็กๆมานั่งถ่าย กลัวไหมไม่ต้องกลัวนะ ดูโรน่ากลัวดีสั่นไปหมดเลย โรน่าไม่ต้องกลัวนะ โรน่าไม่เคยเห็นคนเยอะขนาดนี้ค่ะ ไหนบอกเมื่อกี้ส่งข้อความมาถึงแล้ว ไม่โผล่เลยค่ะตอนนี้ สงสัยจะติด custom อยู่ นานอ่ะคนเยอะรอคิวกว่าจะได้ ช่วงเทศกาลก็เป็นอย่างนี้ค่ะกว่าจะได้ออกมา รอคิวนานหน่อย เอ็น ไม่รู้โรน่าจะเห่าบันหรือเปล่าไม่รู้ เลิกสั่นแล้วหายกลัวแล้ว แต่ แต่เครียดโรน่า ไม่เคยเจอคนเยอะเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้ว นั่งรอไปเรื่อยๆอะ
No, no, no. I'm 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 inside here.
โรน่า
Did you pass the already the?
โรน่ากลัวคนตื่นเต้นไปหมดแล้วด้วยนะหายใจหอบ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 
Okay.
ไม่เคยเห็นคนเยอะ กี้ส่งข้อความมาค่ะ เครื่องถึงแล้ว มี Wi-Fi แล้วแต่ใกล้จะมาแล้วล่ะ นี่ข้างหลัง ข้างหลังมีซานตาคลอสด้วยให้ถ่ายรูปฟรี โรน่า โรน่าวิ่งไปไล่เห่าเขาอะ โรน่าตื่นเต้นเปล่า โรน่ามาสนามบินหลายครั้งแล้ว ก็ยังไม่ชินอีก ก็ยังไม่มีใครออกมาตรงนอกประตูเลย ว้าย ไกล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  ไกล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 ใครวะใครวะใครวะ ใครใคร ทำไมนานจังเขาออกกันมาหมดละ โอ้ย รอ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 ได้แต่รอ ไม่มาสักที นี่ไงออกมาแล้ว นู่น หน้าซีดๆออกมาแล้วนู่นน่ะสงสัยจะเมาเครื่อง เป็นไงสบายไหม ฮะ
หัวไปไหนหมด
นู่นไง
รู้งี้กูขนมาเยอะกว่านี้
ได้เจอน้องแล้วค่ะ เดี๋ยวกลับบ้าน วันนี้คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละค่ะ
ไอ้น้อง
ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ใส่น้องไป
เดี๋ยวเจอกันต่อคลิปหน้า
เออพาไปซื้อซิมการ์ด
เดี๋ยวต้องพาน้องไปซื้อซิมการ์ดแล้วก็ ตั๋วรถอีกค่ะ
ก็ซื้อที่นี่ได้เลยเหรอ
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเขาจะซื้อยังไง ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวถามผู้อาวุโสก่อน
นี่คือไม่มีตาตากแห้งแล้วนะ มันเป็นอะไรอะเป็นเซล
พอมาถึงกินข้าวกินปลาก็พาน้องออกมาเดินดูหิมะค่ะ เขาอยากเห็น พามาเดินเล่นรอบๆบ้านหน่อย
หิมะค่ะหิมะ
<laughs> ไปเร็วหนาวกลับบ้าน
หิมะ
เร็วๆระวังไปจับโดนขี้หมานะมึง ป่าในเมือง ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ค่ะวันนี้ warm ไปเดินกลับบ้านได้แล้ว
ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่
<laughs>
วันนี้บอบอก
แต่ไม่หนาวอ่ะ
ไม่หนาวเลย
<laughs> ไปเร็วๆหนาวมือ <laughs> ได้รู้ไงว่าทางนี้เลี้ยวขวา หน้าพาเราหน้าออกมาด้วยมันหนาวมากเราหน้าออกมาไม่ได้ บ้านตรงนี้สวยถ่ายรูปตรงนี้แหละ